สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมพาท่านมาตะลุยที่ตะเคียนสตึกนะครับวันนี้ก็มาชมบรรยากาศเช้าๆนะครับฝนตกหลังหวยออกนะครับก็ยังมีตัวเลขที่ น่าจะคิดว่า มีคนได้ จากจุดตรงนี้นะครับ ครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ผมก็ พาท่านมา ส่องตะเคียนซึ่ง ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับก็รู้สึกว่า ตกเป็นอย่างมากครับเดี๋ยวจะพาท่านไปดูตะเคียนที่ เขาฮือฮากันมานานแล้วนะครับแล้วก็ เคยถูกมาแล้วนะครับแต่วันนี้จะพาท่านไปส่องดูว่า จะมีตัวเลขอะไรที่จะฝากคุณผู้ชมบ้างในวันนี้วันฝนตกวันอาทิตย์ที่ สองเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับเป็นภาพรวมนะครับก็ จะมีนะครับคุณผู้ชมนะครับ มาไม่ทันเมื่อสักครู่ก็จะมีคนเข้ามา ไหว้นะครับจากจุดจุดตรงนี้น่าจะเขาน่าจะถูกนะครับ ก็ดูการไหว้การถวาย นะครับ เห็นคนบอกว่า เสื้อชุดตัวนี้นะครับชุดตัวนี้ นานนะครับแต่ชุดสีเหลืองตัวนี้นะครับเพิ่ง เพิ่งได้มานะครับเพิ่งได้มาเพราะว่าแต่ก่อนไม่เคยเห็นนะครับก็ไม่รู้ว่าท่านใดที่ถูกเราตามมาไม่ทันนะครับ แต่เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดู นะครับ รอบๆนะครับบริเวณต้นตรงนี้นะครับครับนี่ก็คือเป็นภาพนะครับของ ปู่ พ่อศรีสุโธนะครับก็จะพาท่านไปเรื่อยๆนะครับไปชมดู นะครับก็ มีหลากหลายนะครับ มัดๆนะครับเพิ่งเข้ามา ถวายโอ้เห็นแล้วตรงนี้ เออคือ ตัวเลข คุณผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขอะไรครับชัดไหมนะครับเนี่ย เขาเพิ่งถวายหมาดๆนะครับผมไม่มั่นใจนะครับมาไม่ทัน คุณผู้ชมลองดูว่าเป็นตัวเลขอะไรนะครับ ชัดไหมครับคุณผู้ชมนะครับ ก็ลอง ไปดูนะครับไว้ เป็นแนวทางในวันที่สิบหกเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ภาพโดยรวมนะครับกว้างๆนะครับดู ภาพโดยรวมนะครับกว้างๆนะครับดูสิครับ
ที่ยี่สิบเก้าอายุอายุพระพระยี่สิบเก้าคุยน่าจะมาน่าจะเน้นตรงจุดนี้แล้วก็บังเอิญในบวันที่วันนั้นบอกว่า
เลขชัด
เขาไม่สบายก็เลยบอกเออก็ไม่สบายเมื่อไหร่ พูดแค่นี้เอง ก็นั่นแหละส่วนมากเขาจะไม่ใส่ใจไง
มาดูเลข นะครับชัดมากเหมือนคนเขียนเลย
อืม อืม น้องคนนี้อะไร ถูกก็ถูกจริง พูดน่ะ ถูกไหม โนนสมบูรณ์น่ะถูกทั้งหมู่บ้านเลยทั้งตำบล อ้าวก็เขาให้มาแค่หกหนึ่งเก้าเนี่ย
มาดูตะเคียนนะครับ ที่สตึก
ให้เลขมาแค่หกหนึ่งเก้า
เลขชัดสวย
ไหนที่ไหนไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นั่นไอ้ใช่ไอ้นั่นไม่ใช่โคกโนนสมบูรณ์ ไอ้นั้นกินกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วผมไปน่ะ คือเอาตะเคียนไปลงน่ะแล้วผม แต่เขาได้อ่ะสองวันติดก็ได้ตัวเดียวกัน คือว่าคือเอาเถอะ ออกมาแต่แบบ เอากลับแล้ว
คือแม่สบายเงินสบายทองต้นตะเคียนที่
หลักกิโลก็มีคนถูกนะเพราะว่าเลข
ที่อะไรนะที่
สองหก
สตึกนะครับ
เลขเก้าตัวเดียวกันเพราะว่าใครถามผมผมก็บอกว่าสองหกแต่ว่าอย่า
เซียมซีดูนะครับว่าให้เลขอะไร จึ๊บ มาแล้ว น่าจะมีคนมาถวายหมัดหมาด
นี่แกแกอยากให้ไปทำให้แกหน่อย หาคนร่วมบริจาคให้แกหน่อย ครับ
มาดูจุดตรงนี้ นะครับ
ครับ ไป นะทำอะไรกัน กินยาไม่สบายเหรอ เย็น รู้ขายไม่หมด
จากกันไปก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ กด subscribe ให้ช่องมหาเฮงรวยนะครับ ขอบคุณครับจุงกะ สวัสดีครับ